Street Fighter Game Awards Sneak Peek ตัวอย่างแรกสั้นๆ โอ้โห ชุนหลีฮอนดะกิว มาเปิดตัวละครทุกตัวเลยนี่หว่า โอ้โห โอ้โหภาพคมว่ะ ว้าว เฮ้ย นี่ขนาดโฉมแรกพิเศษนะเนี่ย เผยฉากแอคชั่นเยอะเลยอะแอคชั่นน่าจะสวยแบบเหมือนเกมเลย You win เอ้ย เสียงเหมือนในเกมตู้เลยว่ะ นี่เป็นตัวอย่างพิเศษเท่านั้นนะครับ ฉาย 16 ตุลา 2026 เป็นไงบ้างครับกับ Street Fighter คนแสดงจริง เดี๋ยวรอดูตัวอย่างเต็มอีกทีแล้วกันนะ ตอนนี้เริ่มมีดราม่านะ หลายๆคนไม่ถูกใจ casting บางตัว แฟนเกมหลายๆคนไม่ถูกใจ casting บางตัวนะ ซึ่งเขาปล่อยโปสเตอร์แล้วก็รูปออกมาเต็มๆหลายตัวแล้วผมก็ไม่ค่อยถูกใจบางตัวเหมือนกัน อย่างชุนหลีอย่างเงี้ย ไอห่าควรจะสวยได้มากกว่านี้เปล่าวะ ชุนหลีเป็น iconic ของตัวละครหญิงใน Street Fighter ที่แบบสวยนะ ไอห่าเสียดายครับผม แต่ไงก็แล้วแต่เขาอาจจะ casting มาด้วยความสามารถบทบู๊เก่งก็ได้อะไรอย่างนี้นะ